พี่รุ่นนี้เป็นชุดเดทนะคะ พี่เป็นเดทผ้ายืดวูลเวฟนะตัวนี้นะ เนื้อผ้านะคะ พี่จะมีน้ำหนักเนื้อผ้าทิ้งตัวผ้าตัวนี้ซักไม่ต้องรีดนะคะ พี่ใส่ได้เป็นปีเลยเนื้อผ้าไม่ย้วยผ้าดีมากๆ ข้างหน้านะคะ พี่จะเป็นลูกไม้เนื้อนี้เลย งานสวยมากๆพี่ดูนะ งานเป็นคอกลมแบบนี้นะคะ พี่แล้วก็แขนใหญ่ใส่สบาย ลูกไม้นะคะ พี่ ไม่ต้องกลัวเลยนะ ผ้าไม่คันเนื้อไม่สากนะคะ พี่แล้วก็ชายอัดพีทให้อย่างดีเลย ด้านหน้ามีซับในเนื้อหนาให้อย่างดีด้วย ส่วนด้านหลังนะคะ พี่จะเป็นผ้ายืดวูลเวฟนะพี่แล้วก็ชายอัดพีทให้อย่างดี ผ้าข้างหลังนะคะ พี่เป็นผ้ายืดวูลเวฟนะ เนื้อผ้านุ่มยืดใส่สบายนะคะ พี่ตัวเนี้ยผ้าไม่มีซับในนะคะ พี่เนื้อผ้าไม่ต้องรีดนะ ตัวนี้ ส่วนด้านหน้าก็ลูกไม้อย่างดีแบบนี้เลยนะคะ พี่รุ่นนี้อกหน้าผ้า 50 นิ้วนะคะ พี่ความยาวอยู่ที่ 41 นิ้วนะคะ พี่ตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปนะคะ พี่ใส่สวยเป็น feel ใส่สบายๆและผ้ามีน้ำหนักเนื้อผ้าทิ้งตัว อกหน้าผ้า 50 นิ้วนะคะ พี่ความยาว 41 นิ้วค่ะ พี่ให้พี่พิเศษแค่ 249 เท่านั้น เอาไปแค่ 249 นะคะ พี่ดูงานแล้วดูเนื้อลูกไม้นะ นี่นะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะ พี่เวลาพี่สั่งนะ พิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะ พี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะพี่เวลาพี่สั่งนะคะ พี่บอกรหัสและตามด้วยสีพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยนะคะ พี่อย่าลืมจำรหัสนะ ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีส้มอิฐนะคะ ตัวนี้จะขอเรียกสีส้มอิฐนะ สีเข้มนะคะ พี่ให้แค่249เท่านั้น สีนี้จะเป็นสีส้มอิฐนะคะ พี่ ถ้าพี่รับสีนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีบานเย็นนะคะ พี่ตัวนี้ค่ะ จะเป็นสีบานเย็นนะ พี่ดูชายนะ สวยมากๆให้แค่249เท่านั้น ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีกรมนะคะ พี่ตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะ สีนี้จะเป็นสีกรมค่ะพี่และสีสุดท้ายนะคะ พี่ตัวนี้นะ จะเป็นสีชานะ ถ้าพี่รับสีนี้ พิมพ์ว่าสีส้มชานะคะ พี่ตัวนี้สีจะอ่อนกว่าขอเรียกส้มชานะ ให้พี่แค่249เท่านั้นนะคะ พี่ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่ม รุ่นนี้ชุดเดทนะคะ พี่เป็นเดทสวยมากๆ พี่ดูเนื้อลูกไม้นะ แล้วก็ชายอัดพีทอย่างนี้ด้วยให้พี่แค่2ชายอัดพีทอย่างนี้ด้วยให้พี่แค่249เท่านั้นนะคะ พี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะ ตัวนี้จะเป็นสีกรมนะ ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีบานเย็นนะ งานป้ายอย่างดีนะ ตัวนี้เป็นสีบานเย็นนะคะ ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีชานะ ตัวนี้จะเป็นสีชาค่ะ และซับในนะ พี่ไม่ต้องกลัวเลยสีเดียวกับลูกไม้อย่างดีเนื้อหนาอย่างดีนะ งานเก็บขายส่งนะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ตัวนี้จะเป็นสีส้มอิฐนะคะ พี่ให้พี่แค่249เท่านั้นนะคะ พี่พิมพ์ดีๆนะ สีเข้มกว่าจะเป็นส้มอิฐนะคะ พี่ถ้าสีอ่อนกว่าแบบนี้นะ จะเรียกสีชานะคะ พี่ สีต่างกันนะ ถ้าลูกค้าพิมพ์ถูกก็ได้สีถูกสีนะคะ พี่ไม่ต้องกลัวว่าจัดผิดนะ จัดถูกแน่นอนนะ สีชากับสีส้มอิฐนะ ให้แค่249นะคะพี่